สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Raft นะครับ Raft เกมเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรครับเราจะพูดมาทำไมวะเนี่ย แป๊บนึง กินอาหารก่อนเริ่มหิวแล้วเพิ่งสังเกตเมื่อกี้ ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับเนี่ยผมรู้สึกว่าจาก part ก่อนๆเนี่ย พอมา part นี้มันภาพสวยขึ้นนะครับดูดิมีแสงเงาอะไรเงี้ย ผมเพิ่งไปรู้นะว่าผมปรับภาพกากเองครับมันถึงได้ไม่มีแสงเงาครับผมนะครับแต่ว่าพอ ไปปรับภาพให้มันดูดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมีแสงเงาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็โอเคฉันผิดเองไม่ได้สังเกตให้ดีครับ ส่วนถังพวกนี้ผมก็เก็บดองไว้ก่อนครับยังไม่เก็บครับตอนนี้รู้สึกว่าของจะเริ่มเต็มนะครับ เดี๋ยวเก็บไปเดี๋ยวล้นตัวละซวยเลย ใช่ไหมฉลาม ไม่เจอหน้ากันนาน คงจะไม่ทักทายโดยการแทะไม้บ้านตูใช่ไหม โอเคต้องขยายพื้นแพบ้านก่อนนะครับไม่ดิขยายแปลงก่อนดีกว่า เนี่ยครับดูดิสวยมากอ่ะ มันเวลเวล ไหนไอ้หลามครับ เสียงคลื่นมันมาแรงมาก กลัวฉันกลัวเหลือเกินไอ้หลาม ตอนนี้ที่ตัวเรามีเมล็ดซีดอันนี้เอาไปเก็บครับจะว่าไป ไอ้เมล็ด ไอ้เนี่ยครับไอ้เมล็ดต้นปาล์มเนี่ยผมยังไม่ได้ปลูกเลยเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อน มันชัวร์แน่ๆมันชัวร์แน่ๆ เอาไม่แฮะ จะว่ายมาตรงนี้ทำไมเนี่ยนี่กวนกันเหรอ กวนกันใช่ไหม มันว่ายมาแบบโคตรเร็วอ่ะ เหมือนจะเจาะจงจะแดกไม้บ้านตูให้ได้ มาพูดถึงต้นปาล์มต่อนะครับ ซึ่งต้นปาล์มนะครับผมยังไม่เคยปลูกเลยนะในเวอร์ชันใหม่เนี่ย ซึ่งผมอยากรู้ว่ามันมีเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่านะครับอาจจะแบบ ให้สีมันสดขึ้นสวยขึ้นก็เป็นได้ ปลูกตรงนี้เลยละกันนะครับพื้นที่กำลังเหมาะ นะเพราะว่าเราสร้างเรือมาด้วยครับเนี่ย สร้างเรือมาอีก3แผ่นนะครับ เอาเป็นว่าเราต้อง คราฟก่อนเดี๋ยวลองดูสิ ใช้อะไรบ้าง เฮ้ยขาดตะปู1 2โอเค แล้วก็คราฟ นี่ ได้มาอันนึง วางตรงนี้ละกันครับ นี่แหละ สวยงามดี จากนั้นก็เมล็ด เอาไปเก็บทำไมในกล่องหมดวะเนี่ย โทษทีครับลืมไปเลยว่าจะปลูก ช่วงนี้สมองเบลอครับ delay ช่วงสมอง delay นะครับ โอเค จะมารอดูกันผมว่า มันจะโตไหมเนี่ยมันจะมีความสดหรือเปล่าเพราะว่าในเวอร์ชันเก่าเนี่ย แบบว่าสีมันจะไม่สดหมดเลยนะก็คือสีมันจะจางๆสีภายในเกมเนี่ยนะมันจะจางหมดเลยจางจืดอะจางจืดเลย แต่ว่าพอมาเวอร์ชันใหม่เนี่ยดูนะครับกระป๋องมันก็แบบมีลายแบบเป็นกระป๋องเหล็กอะนะ เดี๋ยวแป๊บนึงตักน้ำก่อนโอเค ซึ่งเราจะมาดูในเวอร์ชันใหม่ผมว่าต้นไม้เนี่ยมันจะมีสียังไงนะครับสียังไง โอเคเก็บดื่มเก็บดื่ม ไอ้หลามแป๊บนึงนะไอ้หลาม โอเคก็ให้กล่องลอยมาครับ ลอยมาติดใจฉัน ส่วนอันนี้ก็ไปย่างแล้วกัน เพื่อให้มันเพิ่มหลอดอาหารเยอะหน่อย อันนี้ติดใช่ไหมอุ้ยกล่องติดเยอะเว้ย ติดเยอะขึ้น โอเคอันนี้ก็ สมควรแก่การเก็บแล้วแหละ นะครับได้มันมาเยอะแล้วเอ้ยได้ผลมาเยอะแล้ว เก็บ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 เอ้ยเอ้ยหาเก็บปลูกเลยแล้วกันนะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเร็วเร็วเร็วโอเคไอ้หลามยังว่ายอยู่โอเค แล้วก็เอาไอ้นี่ไปย่าง เอามากินหน่อยครับ แก้คลายหิวไปก่อนแล้วก็เอาไอ้นี่ไปเก็บครับเพราะเรามีแผนที่จะปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ ผมไม่อยากปลูกเยอะครับเพราะว่า <laughs> พื้นที่เรายิ่งแคบๆอยู่เฮ้ย โตไวจังวะ ยังไม่ถึงวันเลยเฮ้ยแต่ว่าสวยขึ้นครับดูดิ โอ้โหแสงเงาสะท้อน เนี่ยจากที่ยังเป็นแค่ก้อนเหลี่ยมๆโง่ๆครับ <laughs> แต่อันนี้มันมาแบบ เป็นต้นสวยอ่ะดูดิ เฮ้ยกอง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  ไม่ เอ้ยทำไมมันไม่ติด อ๋อมันลอยมาตรงกลางนี่ละมั้ง เกือบไปแล้ว เนี่ยต้นไม้เริ่มโตแล้ว โตไวฮะ ต้นไม้พันธุ์ไหนวะเนี่ย จะเก็บเอาไปปลูกบ้างโตโคตรไวครับยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลยเนี่ย ภายในเกมก็ ยังไม่ถึงเลยอ่ะโคตรไวครับ กินอาหารก่อนแล้วกันนี่เพิ่มหลอดน้ำด้วย ผมว่า ต้องสร้างแปลงเพิ่มดีไหมล่ะเนี่ยเพราะว่า ตอนนี้นะครับเราเริ่มมีผักผลไม้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะต้องขยายเรื่องการผลิตอาหารด้วยเน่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 มาแล้วอย่าทำลายตรงนี้ของฉัน ไปเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายเว้ย จิ้มไปตั้งหลายที โอ้โหกัดสลิเลย ไปเลื่อน ผมเกลียดระบบการเลื่อนมากเลย <laughs> กว่ามันจะเลื่อนได้ เสียเวลาทำมาหาเด็ก นะครับ ต่อไปก็สร้างกล่องนะครับอีกสัก เอาให้เป็นสัก3-3แล้วกันนะก็คือสัก6นะครับ สัก6 1 2อีกอันนึง3โอเค เชือกเกลี้ยงพอดีเลย ใช้เชือกเยอะจัง อันนี้หมุนไหม ต้องหมุนไหม หมุนครับหมุนหมุน โอเค แล้วก็ตรงนี้ แปะไปเลย เอ้ย <laughs> เฮ้ยสร้างเหลือมาอันนึง เอาเหลว เอาไม่เป็นไรเอาตรงนี้เลยละกันครับ แปะเอ้ยเดี๋ยวแปะป้ายโอเค แล้วก็ปลูก ขยายพืชผักสวนครัวในการผลิตอาหารด้วย เอ้ยไม่ใช่เด็ก ปลูก เรียบร้อย แดกไปผลหนึ่งด้วย ปลูกครบ3หมดนะ3 3หมดโอเคครับครบ อันนี้ก็โตอีกแล้ว รีบโตไปไหนขี้เกียจเก็บรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยว รอให้มันแบบ โตเอาไว้พร้อมกันนะผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยปลูกอีกทีแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันโตไม่พร้อมกันแล้วก็ต้องมาเสียเวลาเก็บนะครับ โอเค เยอะแล้วเนี่ย โอเคครับเชือกด้วยเชือกเชือกเชือกนี่ได้มาอีกเส้นหนึ่ง เชือกก็มีเยอะนี่ว่านี่ไง ตั้ง30อันนั้นในกล่องนี้ มันไม่อยู่ในจุดที่ว่ามันจะดักได้เราก็ต้องสอยมาเองมามะ หมาป่าโอเค เก็บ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  นี่ด้วยเก็บ ฉลาม กล้องไป ไม่ ไม่ซาร่าอย่าทิ้งฉันไป เธอจากไปแล้ว จากไปกับขอนไม้ นั่นชู้เธอเหรอ ทำไมเธอทำกับฉันได้ ไปกันเป็นคู่เลยครับ ช่างกลมเกลียวไม่เหลียวแลฉันเลยทุยนี่ก็ดราม่า ดราม่าจริงจัง เฮ้ยไอ้ลาม อย่าพึ่งนะเอาไปย่างก่อน อ้อยอ้อยติด อันนี้มาติดหรือเปล่า ติดครับ ถ้าเกิดผมเก็บนี่คงจะพรวดพลาดเต็มช่องแน่ๆเลยเนี่ย ไหนลองสักช่องสิ ปรุบ เฮ้ครับต้นไม้นี่ได้12เลยเอ้ยใบต้นปาล์มนะครับ ครับรัวๆ ไม้ก็ได้มาเยอะ โอเคนี่ต้นไม้โตแล้วครับสีสดขึ้นแล้วก็ใบนะครับใบมันก็จะดูแบบ ดูแบบดูเป็นใบอะนะครับแล้วก็เอ้ยขยับได้ด้วย นี่ครับมีแบบมีการสั่นไหวได้ด้วย ดีดีดีแต่เดี๋ยวไม่ดีเท่าไหร่หิวน้ำแล้ว ลากมาก่อนครับ เอาไปเก็บ ดื่ม อึกอึกโอเคแล้วก็ตัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต้ม อาหารย่างเสร็จกินก่อนเลยหิวแล้ว อันนี้โอเค ได้หัวมันกับไอ้นี่มาอย่างละ2เอ้ยหัวมันได้มา1เอาไปย่างต่อนี่ครับ โอ้พบค่ำใช่ป่ะแล้วก็มีแสงไฟอย่างเงี้ย มันให้ความรู้สึกว่าเราอบอุ่นครับบ้านแสนสุข อบอุ่นดีจุงเบย ถ้าเกิดมันไม่ติดอยู่ตรงที่มีฉลามเนี่ยครับ จะเป็นบ้านแสนสุขเลย ต้นไม้โอเคโตแล้วนะครับเราก็มาตัดกันแล้วก็ กินลูกมะพร้าวกันนะครับ เอามาด้วยเมล็ดหนึ่ง เอาไปปลูกเลยด้วย ไอ้หลามอย่าพึ่งขอทำกิจก่อนเอ้ยยังไม่ได้คราฟขวาน ต้องคราฟขวานก่อน ครับได้โอเค เฮ้ย <laughs> ระแวงไปหน่อย อันนี้มัน ตัด เอ้ยเดี๋ยว มันขึ้นโหลดอย่างนี้เหรอตอนตัดเนี่ย คงไม่ได้ว่าทำลายบ้านเราใช่ไหม คงไม่ใช่ทำลายไอ้ฐานปลูกใช่ไหมเนี่ย ผมว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดผมเผลอคลิกค้างนานกว่านี้เนี่ยมันน่าจะทำลายฐานปลูกแน่ๆเลย อย่ากลิ้งไปอย่ากลิ้งไปไปไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย ทุกยากทุกเย็นเหลือเกินไม่น่ามาปลูกตรงนี้เลยจริงๆ ปลูกใกล้ทะเลเกินครับ ไม่เอ้ยอู้ยังเก็บได้อยู่ เฮ้ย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  เดี๋ยวไอ้จอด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 อย่าทีเผลอโอ้โห มันงับสักเกือบพังเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือ30โอ้ยยังไม่พัง รู้เปล่าว่าเสียไม้ในการซ่อมนี่มันใช้ไม้เยอะ โอเคก็ไปปลูกต่อเลย ไอ้หลามเอ็งนี่มันร้ายกาจ เอ้ยก่อนปลูกต้องตัดต้นนี้ทิ้งก่อนจะได้ใบต้นปาล์มแล้วก็ต้นไม้มาเอ้ยได้ไม้มานะครับ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยได้ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ครับถือว่าเป็นการปลูกที่คุ้มค่ามาก โอ้ยถังมันไปอีกแล้ว ไม่รอฉันเลย แต่คงไม่ต้องห่วงหรอกมั้งเพราะว่าตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ยเราก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ มีจนแทบจะเรียกว่าล้น ใบต้นปาล์มเอาไปค้าเป็นเชือกบ้าง เก็บไว้ทำไมเยอะแยะ นี่ครับรัวๆรัวๆโอเคส่วนเหลือเศษทิ้งไปลกช่อง ตอนนี้ถือว่าเรียกว่ารวยรวยลกช่องนะครับรวยลกช่อง เอาไปเก็บ แยกกันทำไมเปลืองช่องเปลืองพื้นที่ช่อง เชือก เก็บ ส่วนคอกคูเนตเอาไปเก็บก่อนครับยังไม่จำเป็นต้องใช้เอ้ย ยังไม่จำเป็นต้องกินตอนนี้ โอเคครบครบ ครบหมด ไอ้หลามเมื่อกี้มันเห็น อ๋อสงสัยมองไม้มั้งมองพลาดครับคิดว่าไม้เป็นไอ้ฉลามครับ ถ้าเกิดมันมี2ตัวในทีเดียวกันเนี่ยดูแลไม่ไหวแน่นอนนะ <laughs> ดูแลไม่ไหวเลย ต้ม อันนี้ก็ไปย่าง แล้วก็ต้องสร้างไอ้ที่ย่างเพิ่มด้วยแฮะรู้สึกว่าอาหารเราเยอะจนย่างไม่ทันนะครับไม่ใช่ย่างไม่ทันดิ ย่าง ได้จำนวนน้อยอะนะ ต้องสร้างที่ย่างเพิ่มด้วย นี่ 1 2พอ2ชิ้นก็เหลือแล้ว แค่4เตาก็พอนะครับเตาย่างเนี่ย ไม่ต้องเอาเยอะครับ <laughs> โอ้ยเผลอคลิกแดกไปอีกแล้ว โอ้ยยังเหลืออีกนี่ว่าลืมดูนี่ไป เก็บย่างเลยเป็นคอมโบ โอเคกินชิ้นหนึ่งก่อนแล้วก็อิ่มครับ รุ่งเช้าแล้วเหรอเอ้ยขวาน เหมือนสนิมเขลอะไงไม่รู้ ใช่มันมีสนิมด้วยครับ ดูดิ สมจริงขนาดไหน ต้นไม้ก็ยังไม่โตครับรอต่อไป โอเค ไม้ เหล็กก็เอาไปเก็บบ้างดีกว่ามั้งเนี่ย เหล็กก็เยอะ โอเคแล้วก็ไอ้นี่ยังเสร็จยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วไปลงเตาต่อ ส่วนเนื้อเราจะเก็บไว้กินมันด้วยเราหิวมากๆนะเป็นเนื้อ rare item เลยทีเดียวกว่าจะได้มาต้องฆ่าฉลามตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งนี่ต้องรอกันนานนะครับกว่ามันจะตาย เนี่ยครับต้องเก็บไว้กินครับของ rare item โอ้โหนู่น ลอยมาเป็นชุดอย่างนั้นเลยเอ้ยเดี๋ยวมันลอยมาหรือว่า ผมว่ามันเตรียม spawn ซะมากกว่าละมั้งนั่นมันแบบมันยังไม่ได้ลอยมาหรอกนะ มันเตรียม spawn มากกว่าแบบว่าเอ้ยโอเคชิ้นนี้เตรียมล่อออกไปเลยนะ รอให้ไอ้เจ้านั่นมันมาเก็บ ซึ่งก็คือผมเองครับนั่นแหละ เป็นของที่ลอยค้างเอาไว้ครับก็คือรอแบบ spawn แหมทำไปได้ โอเคครับผมสำหรับเกม Raft นะครับ part นี้เนี่ย อาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากนะครับซึ่ง part หน้าเนี่ยก็คงจะต้องอัปเดตต่อไปนะครับก็คือผมจะเล่นในช่วงอัปเดตต่อไปนะครับ สำหรับ Raft part นี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ